ฉันสวยแท้
ช่างสวยแท้ งาม แท้ สวย โอ้ย ยอมกูมั่ง
อะไร
ตามล็อกสิ
เอาวันนี้กูมีเสียงกูอยากร้องทำไมอ่ะ
เออ
โอ้
เบลเขาเอาพี่เขาเอากระเพาะปลามาให้อีกหรือเปล่า
โอ้ยเขาให้มาแล้วถ้วยหนึ่ง ก็เนี่ยพี่คนนี้เอามาให้เราใช่ไหมล่ะ
ใช่
แกไปขอโต๊ะข้างๆกิน
เร็วๆเข้า
เอาไง
กระเพาะกระเพาะปลามองฉันใหญ่เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กระเพาะปลาที่ไหนจะมาตาโตขนาดนี้สูงไปขอต่ำหน่อย
ผู้หญิงผู้หญิง แล้วร้องซะเสียงดังแสดงว่าสูงไป
สูงไปเอาต่ำหน่อย
ต่ำๆนะ
ครับ
ช่างสวยแท้
สวย
งามแท้สวยจริงนะแม่โอ้ยคุณโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
ยาว
เอา
โอ้ยต่ำเกินไปเหมือนร้องอยู่ในโอ่งอะ
มานี่เลยมานี่เลยยังไงกันเนี่ยฮะ
ทรงได้โปรดอเลตยาเห็นปุ๊บ
ชื่ออะไรนะ
อเลตยาพระเจ้าค่ะ
อเลตยา
อเลตยา
เอออเลตยาอยู่ตรงนี้เลย
อยู่เฉยๆเลยลืมเนี่ยมึงเนี่ย
เกือบไปละ
ลืมมาสิ ลืมนั่นน่ะ
เกือบไปละเกือบ เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระราม ยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน
บวชพระนดีไม่มีเรื่อง ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไป ให้บุญครอบงำ
สิงห์บุรี นา ดังไปทั่วถิ่น ทรง
สมเด็จพระเจ้าตากสิน
พระเจ้า ตากสิน
มึงพาเจ้าตากมาสิงได้ไงเนี่ย บ้าเปล่า
อ้าวกับเพลงเนื้อเข้ามาอย่างนี้
เขามีแต่กรุงธนบุรี มึงอะมั่วแก่แล้วแก่แล้วเลอะเลือนด้วย
จริงๆแล้วเนี่ย มาเล่นสิงห์บุรีต้องร้องนะนี่
เพลงอะไร
บางละจันบางละจันบางละจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกมันลอยกระทง
ใช่ วันเพ็ญเดือนสิบไม่ใช่
หนุ่มไม่ตีทางโน้นหนุ่มร้อง
หัวหน้ากูหัวหน้าไม่ตีหรอก หัวหน้าร้องดี
อืม ชมชมชมถีบทำไมทำไม
ทำไม อะไร เดี๋ยวกระหม่อมฉันชอบผู้หญิงคนนี้
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนรีบมันยังไงเราร้องเพลงจีบก็มาร้องเพลงเราจะร้องเกี้ยวก็ ร้องแทรกตลอดเลยหมายความว่ายังไง
ก็กระหม่อมฉันชอบผู้หญิงคนนี้นะฝ่าบาท
ชอบผู้หญิงคนนี้
ครับ
หม่อมฉันก็ชอบพระเจ้าค่ะ
เราก็ชอบเหมือนกัน
ไม่ได้ฝ่าบาทเป็นเจ้า
เราเนี่ยรักตั้งแต่แรกพบเลยเพราะฉะนั้นเจ้าสองคนไม่มีสิทธิ์
เราก็เจอพร้อมกันนะฝ่าบาท
คือ อเลตยาเห็นก่อนอเลตดา
<laughs>
ไหวเปล่า
ไป
อเรตยา
พระเจ้าค่ะ
และชื่ออเรตยาจะไปขอความรักเขาเนี่ยเขาจะกล้ารับรักเราหรือเปล่า
เออ
คือยังไงเขาก็ต้องรัก
เปลี่ยนชื่อใหม่เลย
มันจะเปลี่ยนชื่ออะไรถึงจะแมทกับหน้าตัวเองเพราะชื่อนี้มันก็เหมาะอยู่แล้ว
ชื่อ อุปสมบท
ใครชื่อนี้
มึงไงชื่ออุปสมบท
อันนี้ชื่อจริงชื่อเล่นชื่อออเดิร์ฟ
ผมชื่อออเดิร์ฟ หน้าเหมือนอส่วนมากเลยชื่อออเดิร์ฟ
ก็นี่ไงให้เข้ากับบรรยากาศใช่ไหม
โอ้โหเม็ดกระจีเต็มจานเลยนะ
เอาไม่เอามันเรียกยากอุปสมบท
เออ
อ่ะกูตั้งชื่อให้
อ่ะชื่ออะไร
อ่ะ
เอาแบบ match กับหน้ามึงเลยนะ
เออ
วรนุช
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
วรนุช
วรนุช
ดีเลย
เออวรนุช
ชื่อนะ ถ้าอย่างนั้น เราจะให้โอกาสถ้าหากว่าชอบผู้หญิงคนนี้จริงๆนี่เสียสละให้เลยแต่ว่ามีเวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมง
ครับ ครึ่งชั่วโมง
ไปทำความรู้จักไปขอความรักผู้หญิงคนนั้นถ้าหมดเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วเขายังไม่รับรักและจีบเขาไม่ได้เนี่ยเราจะขอจีบบ้าง
ไม่ถึงฝ่าบาทแน่นอน
โอ้ยรอไปเถอะ เร็วๆเข้าเฮ้ยคุณสอนราม
เออเอางี้
ดู ดูท่าทางแล้วผู้หญิงเขามีใจให้กูมากเลย
วร มึงรู้ได้ไง
มึงรู้สิมึงดูหางตาเขาเฉียวมันกูเลยเนี่ย
โอ้หางตาเขาเฉียวมาเอาอย่างงี้วรนุชนายเข้าไปคุยก่อนแล้วให้เวลาสองนาทีพอครบสองนาทีจะมีสัญญาณดัง
โอ้
หมดเวลา
โอเคตามนี้
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ดานะครับ
คุณชื่ออะไรครับ
อรัญญาค่ะ
ชื่ออะไรนะฮะ
อรัญญาจ้า
รัญญาครับผม
ผม อะไรอ่ะ
ขาลมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง
ก็ใช่ไง
ถ้ามัวพูดอย่างนี้ไม่ได้แดกแน่
เออ
ดวลเพลงไปเลยคนละเพลง
มึงแน่เหรอ
เอาแน่ไม่แน่แม่กูกินยาคุมกูยังออกมาได้
มึงจะรู้ออกมาเลยเนี่ย
อ้อ
เอางี้ดวลเพลงกัน
คนละเพลงไปเลย
กูให้เกียรติมึงขึ้นก่อน
กูร้องกันนัง มิวสิก
จะขาดใจแล้ว โอ้นวลละออจะนิ่มหายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะหายไปไหนกัน
อุ้ยเอาเอาเขาลุกทันต้องอายพระจันทร์ดุที่ท่านกับลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจอยากให้เราสมปอง
นึกเอาใจตามลำพองแน่ท่านมาทำอยู่ยิ้มเป็นไอ
จะไม่มองและจันไม่มอง
จะไม่มองน้องก็
เพี้ยน เพี้ยน
ร้องเพี้ยนมาก
ชอนมืออยู่เท่าไหร่แล้วมึงร้องเพี้ยนไงเขาไหมเนี่ย
ใครเพี้ยน
มึงอะเพี้ยน
เพี้ยนตั้งแต่มึงแล้ว
กูเพี้ยนอะไรโอ้นวลละอองนวลจะนี่มาไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะหายไปไหนกัน
โอ้โห
เพี้ยน หัวหน้าร้องให้มันฟังดิโตจนป่านนี้มึงร้องไม่เข้าเสียงโอ้นวลละอองนวลจันเมื่อไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทัน
เนี่ย
อ่ะไหนร้องใหม่
โอ้นวลละอองนวลจันเมื่อไปหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอา
เพี้ยน มึง
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าภาพมาอย่าเพิ่งตีกัน
เออ
โอ้ยเจ้าภาพสวยก็นางลิเกอีก
ขอบคุณนะครับคุณเจ้าภาพนะครับ
อันนี้แล้วไง คุณดาริน
อ๋อคุณ
ขอบคุณครับ
คุณดารินเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
อ่าไปไป ไปไป ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าไปขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก โอ้ย ขอบขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ร่ำรวยนะครับ
เออ มึงมาเอาเจ้าภาพ
ขอบคุณครับ
เออคุณดารินถ้าถ้าชอนพูดคำนี้ไปคุณดารินจะโกรธไหม
ว่า
คุณดารินเป็นผู้หญิงที่น่ารักดูดีเซ็กซี่และจงภูมิใจนะ หน้าคุณดารินสวยเหมือนอรชรเลย
ทำตัวโยกเลย
เนี่ยเชื่อไหมเดี๋ยวพอ
ทำไมใครไม่อยากหน้าเหมือนกูวะ
เนี่ยพอละจากมึงปุ๊บเดี๋ยวโทรหาคลินิกเลย
ไปพูดแบบนั้น เดี๋ยวก็พ่อปลาเขาก็ออกมาหมด
ขอบคุณครับ
แล้วไปร้องเพลงก็เพี้ยนยังไงเนี่ยฮะ
มันไม่ได้เพี้ยนนะเพี้ยนก็เพี้ยนจากมัน
เพี้ยนจริงๆเออ
มึงเพี้ยน
มึงเหินน่ะเหินเพี้ยน
มึงเพี้ยน มึงร้องไม่ถูกอะ
เออ
ในหัวหน้าลองร้องดิโอ้นวลละอองน้องจะในไม้ไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอา
ไอ้หัวหน้าร้องเพราะ
ขอสักทีเถอะยอกันซะเหลือเกิน
ทำไมอ่ะ
เห็นว่าแม่เขามา ยอลูกเขาจัง
หัวหน้ากูอ่ะ
ชิบหายนี่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไล่ตัวกูออกเลย ไม่ต้องมาง้อกูด้วย พูดไม่ได้ อย่าให้เราพูดเลย
อะไร
เออ
อ๋อแม่มา
เออนะ
เล่นไม่ได้
นะ คำเนี้ยเคยเล่นวันเนี้ยเขามานั่งอยู่และนั่งข้างตรงที่เคยผัวเขาเคยนั่งตรงนั้น แล้วเราก็โอ้ยทั้งผัวทั้งเมียนั่งคู่กันเลย
เดี๋ยวหัวหน้า
จะเล่นหยาบก็เล่นไม่ได้ขอเวลาแป๊บนะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไม่ยินอ๋อไม่ได้ออกไหม
หมดเวลาแล้วนะ ครึ่งชั่วโมงจีบได้หรือเปล่า